สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายถวัลย์เลิศคมวัฒน์นะครับ มี เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันในการสอนออนไลน์ผ่าน Googlemeet นะครับ เวลาที่นักเรียนเข้าห้องเรียนออนไลน์ใน Meet จะ ต้องกดปุ่มยอมรับหรือ Admit ตลอดเวลานะครับ ทีละคนทีละคนนะครับ อาจจะทำให้เสียสมาธิเสียเวลานะครับ เราจะมีวิธีการ กดปุ่มนี้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการมานั่งกดทีละคน นะครับ วิธีการทำยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันนะครับ เข้าที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Web Store ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิก ลิงก์เข้าไปนะครับ เพื่อโหลดส่วนเสริมเพิ่มเติมนะครับ ที่ จะติดตั้งใน Google Chrome เสร็จแล้วก็พิมพ์ค้นหา ส่วนเสริม ว่า Meet Auto Admit แล้วเดี๋ยวเราจะโหลดส่วนเสริมตัวนี้นะครับ เพื่อติดตั้งใน Google Chrome นะครับ จะสามารถกดปุ่มยอมรับได้อัตโนมัติ ตัวนี้นะครับ ตัวที่2ลูกศรไปทางขวานี้นะครับ เสร็จแล้วปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ครับ จะให้ดาวน์โหลดนะครับ เพื่อติดตั้งผมดาวน์โหลดเรียบร้อย มันก็จะโชว์ที่เมนูตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไป1ครั้งนะครับ วิธีการใช้กดปุ่ม Option นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีกล่องข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับ คนที่ใช้ภาษาอังกฤษก็พิมพ์ว่า admit ผมใช้ภาษาไทยนะครับ ก็พิมพ์คำว่ายอมรับภาษาไทยนะครับ เสร็จแล้วเราจะทดสอบในการใช้นะครับ ก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ออนนะครับ เพื่อจะเริ่มใช้ เสร็จแล้วผมจะทดสอบให้ดูนะครับ วิธีการใช้ใน Googlemeet เรา จะสอนออนไลน์นะครับ เราก็ใช้ Googlemeet แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ ไปให้นักเรียน อันนี้ฝั่งซ้ายเป็นของผมนะครับ ครูผู้สอน ฝั่งขวาเป็นของนักเรียน ส่งลิงก์ให้นักเรียนเสร็จ นักเรียนเข้า ห้องเรียน คุณครูต้องกดยอมรับถูกไหมครับ ต่อไปผมจะไม่กดยอมรับ มันจะเด้งเข้าเองอัตโนมัตินะครับ ทดสอบนะครับ เดี๋ยวผม Enter นักเรียนจะเข้าห้องเองอัตโนมัตินะครับผมไม่ได้คลิกเลยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนกำลังจะเข้าห้องเรียนนะครับผมไม่ได้ไปกดคลิกยอมรับมันจะเข้าเองอัตโนมัตินะครับ ก็จะทำให้เราไม่เสียสมาธินะครับ ระหว่างเริ่มทำการสอนแล้ว ผมกดขอเข้าร่วมนะครับ มันจะเด้งปุ๊บยอมรับนะผมไม่ได้คลิกเลยนะครับมันเข้าเองเห็นไหมครับ นักเรียนเข้าร่วมเรียบร้อยแล้วนะครับผมทดสอบนะครับเพียง1คนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เทคนิคนี้นะครับถ้ามีประโยชน์คุณครู นำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็ส่งต่อให้ถึงคุณครูทุกท่านนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดรวดเร็วที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าถูกใจนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ